สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL และนี่ก็คือ OP WEERAPOL พอดแคสต์ที่จะมาแบ่งปันความรู้ทัศนคติเชิงบวก ที่จะช่วยให้ทุกคนมี mindset การดำเนินชีวิต และมุมมองต่อโลกนี้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทุกคนมีนิยามของความสำเร็จกันว่าอย่างไรบ้างครับ หรือว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอะไรคือความสำเร็จหรอ ฉันต้องมีด้วยหรอ ฉันแค่ใช้ชีวิตทุกวันไปอย่างมีความสุขที่สุดเนี่ย ถือว่าเป็นความสำเร็จไหม ถือว่าเป็นความสำเร็จได้ไหม ผมก็ต้องตอบทันทีตรงนี้เลยนะครับว่าได้สิ ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามุมมอง ผมว่ามุมมอง ต่อความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมมี อีกมุมมองหนึ่ง มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นไกด์ทางความคิดให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นผมต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาบังคับความคิดให้ทำตาม แต่แค่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสามารถนำเสนอ เรียกได้ว่าเสนอแนะดีกว่า ความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ผมรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ทุกคนเข้ามาร่วมกัน แบ่งปันทัศนคติ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันมุมมอง แบ่งปันความคิดกันนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือ ความสำเร็จคืออะไร สำหรับตัวผมนะครับ ความสำเร็จผมมองว่ามันคือการที่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ ทำในสิ่งที่ใจรัก แล้วก็ ตื่นขึ้นมาแล้วแบบอยากทำทำแล้วมีความสุข แต่อะไร แต่สิ่งที่เรารักนั้นอาจจะได้แค่ความสุขอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ดีนะ แต่มันยังไม่พอเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เรารักนั้นมันหาเงินให้เราด้วยได้หรือไม่นี่เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยต้องดำรงอยู่ได้ด้วยการ มีเงินซื้อข้าวกินนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอิ่มทิพย์ถูกไหมฮะ ว่าง่ายๆนะครับ ก็คือการที่ได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วสิ่งที่รักก็ให้เงินเราใช้ด้วยนั่นเองครับ เช่น บางคนอาจจะชอบนอนมาก แต่ว่านอนอย่างเดียวก็คงจะได้แต่ความสุข ถูกต้องไหมฮะ ตังไม่ได้นะครับ ได้สุขภาพได้ความสุข แต่ตังไม่ได้ ทีนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่าทำยังไงล่ะให้ได้ตังค์ด้วย ก็อาจจะต้องต่อยอดไปแบบว่าทำคลิปลง YouTube อะไรทำคลิปลง YouTube นะครับ เช่น คุณเป็นคนหลับง่ายคุณ แล้วก็หลับลึกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณก็อาจจะทำคลิปแบบว่าแนวสอนการหลับง่ายภายใน5นาทีลง YouTube หรือไม่ก็ วิธีการหลับลึกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนสำหรับคนที่เราหลับตื่นๆอะไรก็ว่ากันไปครับนึกภาพออกไหม ทีนี้ก็ต้องไปลองตีโจทย์กันดูนะครับนี่ที่ผมยกตัวอย่างนี้ขึ้นมานี่คืออาจจะดูแบบว่าเป็นเรื่องขำๆแต่จริงๆแล้วถ้ามาวิเคราะห์กันจริงๆนะมันมีคนทำได้จริงๆนะมันมีคนทำอยู่นะครับแล้วที่เอาเรื่องการนอนมา ยกเป็น case study นี่ก็คือว่าการบางคนอาจจะ shot feel แบบว่า ถ้าฉันชอบนอนนะทำยังไงดีให้นอนด้วยและได้เงินด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้วันนี้ ก็มี case study มาให้อีกประมาณ3เคสนะครับเป็นบุคคลที่ผมรู้จักนี่แหละแต่ว่าเขารู้จักผมหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมรู้จักเขาก็พอแหละจะมายกตัวอย่างให้ดูกัน คร่าวๆนะครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ยังไงกันบ้าง เขาสามารถเอาสิ่งที่เขารักในการทำอยู่เนี่ยมาเป็น เครื่องมือในการหาเงินได้ยังไง อย่างนี้เลยนะฮะหวังว่าพอเล่าไปแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะแบบ ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับคนแรกนะครับ ครูอุ้มนะครับครูอุ้ม เป็นคนที่รักศิลปะการต่อสู้มากๆมีทักษะตั้งแต่มวยไทยคาราเต้เทควันโดและก็อื่นๆที่ผมไม่รู้อีกนะครับแต่ที่เด่นๆเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเทควันโด แต่ถ้าครูอุ้มเนี่ยเอาแต่ ซ้อมต่อสู้อยู่ในบ้านอยู่ในยิมซ้อมอยู่อย่างนั้นนะครับหรือว่าชกลมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแน่นอนครับครูอุ้มเขาอาจจะได้แค่ สุขภาพกับความสุขใช่ไหม แต่ตังค์ยังไม่ได้ ประมาณนี้นึกภาพออกหรือยังนึกภาพออกหรือยังฉะนั้นครูอุ้มจึงทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไร ก็คือครูอุ้มจึงเปิดโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้เทควันโดนั่นเองครับเช่าพื้นที่ศูนย์การค้าสุนีทาวเวอร์อุบลราชธานีประมาณ2ล็อกใหญ่ๆนี่เพื่อเปิดคอร์สสอนเทควันโด พอสอนไปสอนมานะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ครูอุ้มจะไปเช่าด้านข้างอีก2ล็อกนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น4ล็อกแล้วเห็นไหมครับ ได้เงินนะครับไม่ใช่ไม่ได้ค่าคอร์สก็หลักพันหลักหมื่นอยู่นะครับ แล้วก็ต้นทุนก็คือมีเฉพาะค่าไฟแล้วก็ค่าเช่าที่ ค่า ชุดหรือก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่การเปิดคอร์สสอนการขายความรู้เนี่ยกำไรบานเลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมยกมาเป็น case study ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วผมก็มองว่านี่แหละคือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่รักและตอนที่เขาทำงานอยู่นะมันก็ไม่เหมือนเขาทำงาน มันเหมือนกับเขาทำสิ่งที่รักไปเรื่อยๆแล้วก็เขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำสิ่งนี้แล้วเขาก็ได้เงินด้วย ทีนี้เรามาดูกันที่คนต่อมากันนะครับนั่นก็คือพ่อแขกปริญญาถิ่นขาม นักร้องหมอลำแห่ง Star Music นะครับพ่อแขกเนี่ยเป็นคนที่กล้าแสดงออกชอบร้องเพลงหมอลำสไตล์นะครับผม ถ้าพ่อแขกเนี่ยเอาแต่ร้องหรือว่ารำอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอนตัวเองแน่นอนอีกเช่นกันนะครับพ่อแขกก็อาจจะได้แค่ความ บันเทิงความ happy ความจรรโลงใจอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าตังค์ไม่ได้นะครับ ทีนี้ พ่อแขกก็อาจจะต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าทำยังไงดีที่ฉันจะเอาความสามารถนี้เนี่ยหรือว่าสิ่งที่ฉันรักเนี่ย ไปทำมาหากินแล้วก็หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้นี่พ่อแขกก็ทำอะไรครับ จึงไปรับงานร้องเพลงตาม สถานที่ต่างๆตามที่เจ้าภาพเขาจ้างมานะครับเห็นไหมฮะ ได้ทำในสิ่งที่รักด้วยได้เงินด้วยและระหว่างนั้นนะครับพ่อแขกก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปตัวเองระหว่างที่ตัวเองกำลังรับงานร้องเพลงอยู่นะฮะ เพื่อตัดลง YouTube เห็นไหมฮะ เป็นการโปรโมทหาลูกค้าต่อไปได้อีกนะครับแล้วก็ยังจะได้เงินจากค่าโฆษณา YouTube อีกโอ้โหก็เรียกได้ว่า มีแต่ได้กับได้นะครับได้2ต่อ3ต่อเลยทีเดียวนะครับผม เป็นไอเดียที่ผมมองว่า เยี่ยมเลยนะฮะจริงไหมครับจริงไหมทุกการกระทำเนี่ยมีทางไปต่อตลอดเลยจริงๆนะครับสำหรับ พ่อแขกนะฮะคนต่อมานะครับผมให้เป็น case study สุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับนั่นก็คือผมเองครับ OP WEERAPOL บอกได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รักในการอ่านหนังสือมากแล้วก็รักในการทำคลิปแล้วก็ชอบมากนะครับชอบมากๆกับการพูดหน้ากล้องการเอากล้องมาถ่ายหน้าตัวเองลงโซเชียลอะไรนะครับชอบมากนะครับผม แล้วก็สาเหตุที่ผมชอบการอ่านเนี่ยเพราะว่าการอ่านเนี่ยมันทำให้ระบบความคิดของผมเนี่ยมีความ ดีขึ้นนะว่าง่ายๆมันดีขึ้นแล้วก็ตรรกะบางอย่างผมก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผมได้รับคุณค่าอะไรบางอย่างจากการอ่านเคมีความสุขสมองของผมมันก็หลั่งนะครับตอนที่ผมอ่านหนังสือมันรู้สึกฟินมันมีความสุขแปลกๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองนะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ นะครับถ้าผมเอาแต่อ่านหนังสืออยู่บ้านหรือว่าอินกับหนังสืออยู่ที่บ้าน แน่นอนอีกแล้วนะครับผมก็จะอาจจะได้แค่ความสุขแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ตังค์ แถมยังจะเสียเงินไปซื้อหนังสืออีกต่างหากนะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าทำไงดี ถ้าแบบนี้ต่อไปเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องใช้เงินซื้อข้าวรับประทานนะฮะผมไม่ได้อิ่มทิพย์อีกแล้ว ผมก็เลยทำไงครับผมก็เลยคิดว่างั้นเราทำคลิปลง YouTube ไปเลยดีไหม แบ่งปันความรู้ที่อ่านมาเนี่ยไปให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูคลิปเนี่ยเขาจะได้ ความรู้ไปพร้อมๆกันกับเราและระหว่างที่ผมพูดหน้ากล้องอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบบ สรุปเนื้อหา ทบทวนเนื้อหาไปในตัวด้วยคนอื่นที่มาดูก็ได้ประโยชน์จากคลิปด้วยนี่ก็มีความเป็นแบบว่ายังไงดีได้ทำคุณค่าอะไรบ้างให้กับสังคมนะครับแน่นอนอีกเช่นเคยนะครับเมื่อเรา เอาคลิปเนี่ยลง YouTube เราก็จะเปิดรับรายได้จากค่าโฆษณาเป็นเงินดอลลาร์ เห็นไหมครับผมก็อาจจะแบบว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพอช่องมันเริ่มแมสแล้วเนี่ยอีกหน่อยก็เดี๋ยวเริ่ม มีรายได้เป็นค่าซื้อหนังสือเล่มใหม่ของผมละเห็นไหมนี่คือการวางแผนอนาคตที่เรียกได้ว่าผมชื่นชมตัวเองมากๆเลยนะ มันเป็นอะไรที่มันทำให้เราได้ทำในสิ่งที่รักจริงๆแล้วก็ได้คุณค่าได้ความรู้ด้วยเพราะว่าเวลาผมจะทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องไปหาอ่าน หนังสือไปหาอ่านบทความต่างๆเป็นการแบบเติมความรู้ใส่สมองตัวเองอยู่เสมอๆและก็เอามาแบ่งปันคนอื่นและระหว่างที่แบ่งปันอยู่ก็เป็นการทบทวนตัวเองไปในตัว แล้วก็ได้เงินจากค่าโฆษณา YouTube เห็นไหมฮะครบวงจรเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหาความรู้ใส่ตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่สะดวกอ่านหนังสือก็นี่แหละครับพอดแคสต์คือทางออกของคุณนะครับและเผลอๆพอดแคสต์เนี่ยอาจจะเป็นยานอนหลับขนาดดีให้กับคุณก็ได้บางทีคุณอาจจะแบบเปิดฟังระหว่างที่กำลัง เข้านอน นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ยังจะได้เสียงของผมในการกล่อมด้วยโอ้โหว่ากันไปนะครับขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้วผมมี TikTok ด้วยนะฮะก็คือชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่แหละก็คือ OP WEERAPOL ผมทำคลิปเกี่ยวกับ แนวดีกว่าแนวรีวิวสินค้านะครับแล้วก็ทำคลิปปักตะกร้าแบบชามเลยนะฮะปักตะกร้าแบบชามนะฮะเพื่อเป็นการเปิดรับรายได้ รับค่าส่วนแบ่งแบบวนไปเลยนะฮะก็พอได้ค่าขนมนมเนยอยู่นะสำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนนะครับก็ มีสินค้าอะไรมาจ้างรีวิวได้นะฮะผมก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ ยังไงดี มืออาชีพและน่ารักและทำคลิปให้ทุกคนต่อไปนี่ YouTube ก็ทำพอดแคสต์ไป TikTok ก็รีวิวสินค้าไปแบบช่ำๆนะฮะทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะครับก็คือนิยามของคำว่าความสำเร็จของผมนั่นเองครับเพราะความสำเร็จเนี่ยคือการได้มีความสุขและได้มีสตางค์ด้วยนั่นเองแต่สำหรับใครที่มีนิยามแบบไหนก็เสริมเข้ามาได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหัวข้อของคลิปในวันนี้นั่นก็คือความสำเร็จคืออะไรนี่ หวังว่าทุกคนนะครับจะนำไปควยนะฮะก็คือคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับและก็อย่าลืมปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ชีวิตของตัวเองด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าหากท่านใดต้องการแสดงความเห็นหรือว่าข้อคิดหรือว่ามุมมองดีๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้ ทำไมต้องมีครบกำรอเรือที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นรวมทั้งตัวผมด้วยถือว่าเรามาแชร์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับมุมมองกันนะครับถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดดิ้งด่องเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสุดท้ายทำไมสุดท้ายบ่อยจังอย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับถ้าหากคุณมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตจริงๆนะครับขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องอะไรต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย